เป็นแม่บ้าน หมอว่าเป็นความดัน แล้วนี้หลานก็มาแนะนำให้รู้สึกว่าดีขึ้น ชื่อนะฮ้อประจัน ปัจจุบันเลี้ยงหลานนะเป็นแม่บ้าน เลี้ยงหลานอยู่กับบ้าน ไม่ได้ทำอะไร เป็นความดันสูงนะ แล้วไปหาหมอ หมอก็ว่าเป็นความดันและให้ยามากิน ก็ไปโรงพยาบาลไปหาหมอแล้วหมอ ก็ให้ยามากิน ไม่ให้ขาดนะ ต้องกินทุกวัน แล้วนี้หลานก็มาแนะนำให้กินยาตัวนี้ ยา รู้สึกว่าดีขึ้น มันเบาแบบสบายใจอะ ก็กินทั้งวันเลย พอจะต้มใส่หม้อนะ แล้วก็กิน พอเราหิวน้ำเราก็กิน กินตัวเนี้ยประมาณ2 เดือน แล้วก็รู้สึกว่าชุ่มชื่น และนอนหลับสบาย แล้วก็แบบเคยฉี่บ่อยๆก็ ฉี่น้อยลง